เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดสเปคคอมเกมมิ่ง generation ที่ 7 นะครับ ในงบ 18,000 บาทนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยเจ้าตัว Pentium G นะครับ 4600 นะครับ ใช่ ผมขอบอกก่อนนะว่าเจ้าตัวงบ 18,000 เนี่ยทำเอาไว้เทียบกับงบ 17,000 นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเจ้าตัว 18,000 เนี่ยมันดีกว่า 17,000 เยอะไหม ผมบอกเลยว่าพอตัวนะครับ และผล test เกมนะครับ ก็จะตรงกันเป๊ะๆนะครับ รายชื่อก็จะเรียงลำดับตามที่ผมเคย test ในงบ 17,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปรียบเทียบว่า 17,000 กับ 18,000 มันต่างกันแค่ไหนก็ไปดูกันได้นะครับ ก็ต่อนะครับก็จะใช้เมนบอร์ดนะครับ B250M นะครับ HDV ขอปรับราคาแป๊บหนึ่งปรับหรือยัง โอเค จากนั้นเราก็จะใช้การ์ดจอนะครับ RX 470 นะครับของ AMD นะครับ เจ้าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เจ้าตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับเพิ่มอีกไม่กี่ร้อยบาทเราก็ได้ GTX 1060 แล้วไง แล้วมันดีกว่า 1060 3 จิกอะนะ มันราคา 7,000 ต้นๆนี่เอง เกือบๆ 8,000 ประมาณเนี้ย ผมก็เลยมักจะเลือก 1060 ไปเลยนะครับ ก็จะได้มาลองใช้กันนะครับ แต่ไม่มีงบ 19,000 แล้วนะครับ ถ้าจะเอา 19,000 ก็ 1060 ก็คงไม่ค่อยคุ้มครับ ก็คงจะเอาไปเพิ่มเจ้าตัวนี้ครับ เป็น 4620 หรือ i3 Gen 7 อะไรอย่างนี้นะครับ แรมนะครับ DDR4 นะครับ8 จิกนะครับ ช่วงนี้แรมแพงนะครับ แรมมันขึ้นแล้วมันก็อัปเดตแล้วนะครับ จริงๆมันขึ้นหลายระลอกแล้วนะ มันขึ้นหลายรอบมากตั้งแต่ตอนนั้นน่ะที่บริษัทผลิตแรมนะครับ หลักๆอ่ะมันพังไปเพราะโดนไต้ฝุ่น อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าข่าวจริงหรือเปล่านะ ราคาก็เลยขึ้น แล้วคราวนี้แรมส่วนหนึ่งก็หันไปผลิตให้โทรศัพท์นะครับ ราคาก็ขึ้นอีก คราวนี้ของขาดตลาด ก็ค่อนข้างแย่นะครับ จากนั้นก็ฮาร์ดดิสก์นะครับ อะไรก็ได้นะครับ 500 จิกแล้วกัน โอเค จากนั้นก็ power supply นะครับ ก็ Tsunami Blackstorm แล้วก็เคสอะไรก็ได้ครับ เนี่ยจริงๆมันก็จะมีตัวที่ถูกกว่า Tsunami Blackstorm นะ อย่าง Deluxe V6 550 วัตต์หรือ Red Max นะครับ แต่เขาไม่เอาเข้ามานะครับ เขาเอาออกไปแล้วนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมสงสัยของหมดนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็มี 80 บวกนะครับ โอเค ผล test ก็ Call of Duty Black Ops 3 นะครับ Full HD ปรับ High อยู่ที่ 70 fps นะครับ Shadow of Mordor นะครับ ปรับ Ultra Full HD อยู่ประมาณ 75 เฟรม Rise of Tomb Raider Full HD Very High อยู่ที่ประมาณ 57 เฟรม Battlefield 1 Full HD Ultra อยู่ที่ 70 เฟรม GTA V Very High Full HD อยู่ที่ 60 เฟรม The Division Full HD ปรับสุดอยู่ที่ 40 เฟรม Far Cry Primal Full HD Very High อยู่ที่ 50 เฟรม The Witcher 3 Full HD Very High อยู่ที่ 47 เฟรม Overwatch Full HD Ultra อยู่ที่ 95 เฟรม และ Dota 2 Full HD ปรับสุดอยู่ที่ประมาณ 130 เฟรม ก็นี่แหละครับก็คืองบ 18,000 นะครับ ก็สำหรับใครที่มีเงินประมาณ 17,000 นะครับ ก็แนะนำให้เก็บตังค์มาเป็น 18,000 นะครับ เพิ่มนิดเดียวได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในงบประมาณนี้นะครับ ส่วนจริงๆ power supply จะลดลงไปหน่อยก็ได้นะครับ เพราะตอนที่ผมจัดสเปคเนี่ย คือมันก่อนหน้านี้นานมากแล้วไง แล้วที่ผมหยุดลงคลิปไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะ นั่นเพราะว่าเราเตอร์พังครับ พอเราเตอร์พังแล้วเอาไงอ่ะ เรียกช่างมาซ่อม ช่างก็มาช้ามากครับ เขาบอกรอ 4 วันน่ะ ก็ 4 วันแล้วครับ ก็เลยมาอัดคลิปนะครับ แล้วก็มาลง แต่ผมก็มีคลิปอยู่คลิปนึงอะครับ ตอนนั้นคือจะลงวันนั้นแหละ และแม่งเป็นวันที่เราเตอร์พังพอดี <laughs> ก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ก็เลยทำให้ขาดไป 1 อาทิตย์เลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปมา 1 อาทิตย์ โอ้ยอดซับก็ค่อนข้างจะหายไปส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ ซับแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ